เนาะตอนนี้ก็ยังครึมๆอยู่ ปีแรกครั้งแรกเลย โจ้จิ เอากราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสกุลทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวคุณคือเก่า อ่าคลิปนี้ก็มาเกี่ยวข้าวเนาะ
นี่ละปั้นเกีย
สิบโมงหลังจากฝนตกแล้ว ฝนเช้าตกเนาะตอนนี้ก็ยังครึมๆอยู่ อ่า ว่าหยาดเวลาเอา ฝนก็ เขาแจ้งมาเดือนนี้ก็วันที่สาม ตกอีกเออบ่แม่นจากวันที่หนึ่งหาวันที่สามตอนนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเนาะเดือน สิบเอ็ด อ่าเขาแจ้งว่า แต่วันที่ หนึ่งหาวันที่สามเลยก็ แต่วันที่สี่หาวันที่หก ฝนตกตลอดเลยเนาะช่วงนี้ อาญานแต่เขาสิเนา เอาเป็นจะได้มาลุ้นมาส้มนำกันเนาะ ไป อีช่าง ไปยางไว้ไว้ น้อยอยะหายได้
ใส่เกลือ
ข้าวกับบัทันสุกเต็มหน่วย แต่ว่าบางให้กับสุกแล้วเนาะ ก็เลยต้องเกี่ยว
งามเลย งามงาม
ข้าวมาลู มื้อนั้นบ่าวคุณมาอ้าว <laughs> มื้อนั้นบ่าวคุณมาถ่ายมื้อ อ่า แรงๆ สองมื้อเลยเนาะหลังจากบ่าวคุณถ่าย ก็ แดงเติบเลย เพราะว่าบ่ค่อยมีแดดนะคันมีแดดนี่ อุ้มอุ้มอุ้มเพิ่นย่างบ่เป็นดอก เนาะ เบิ่งหญ้านี่ สำหัวนี่ เด้เด้
ก่อนเอาสุขา
นี่เริ่มแดงแล้วพี่น้อง
มานี่
เจียวได้หมดแหละ แบบนี้สุกหมดเลยเนาะ โอ้เกี่ยวแต่ เนื้อเพิ่นแหละ แต่เนื้อลงไต ถ้าวันนี้ยังบ่ทันสุก อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ได้เกี่ยวแล้ว บางที่ก็บ่ฮอดคันมีแดดนี่ก็บ่ฮอด ไม่บอกเมแล้วดอย ข้าวแดง ข้าวแดง ข้าวแดงมาทำสุก ว้าว ดำนาดำนา
Sok pun pernah
ดักยาดักยาดัก ดัก ดัก
เอาใหม่แก
นี่อันเขาจะมีเดือนยิงจ้ะ
ข้าวเหนียวบ่นี่ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวบ่ดอย แกข้าวบ่ดอย
ได้เลย
แกเบิ่งเป็นบ่ เอาเกี่ยว นั่นนั่นบ่ข้าวเกี่ยว ไอ้ดอยเกี่ยว เกี่ยว เดี๋ยวสิเกี่ยวถึงมือได้ เอาพี่น้องเดี๋ยวเรามาลงมือเกี่ยวข้าวเนาะอุปกรณ์กันนี่เกี่ยว เห็นบ่ โอ้ ปีแรกครั้งแรกเลย เกี่ยวข้าว ข้าวก็บ่งามพี่น้อง ฝนก็ตก น้ำก็ท่วมดีแต่ นาเฮานี่บ่มีน้ำดีแหละฝนเนี่ยนี่คัน บ่ฝนนี่โอ้ยข้าวนี่บ่เป็นตาเอา เอาบ่มีน้ำมันเป็นดินทรายเนาะ
จิ้ว
บางคนก็เขาก็เอาอ่า จักรตัดหญ้า มาตัด ตัดข้าว ง่ายอยู่ในนั้นก็ได้แต่ว่าข้าวเฮานี่มัน บ่เสมอกัน อืมข้าวเหนียวพี่น้อง เนาะ มาพี่ อืม
เฮ้ยอันแตะ
อันเดะ อันเป็นบ่
อันเป็น แม่แม่
อืม ฮาเบิบเด้อ ฮาเบิบเอ็ง นี่เอาตาเบิบเบิบกันเลยตายะเออเออ ตาเบิบเอเบิบเออ
อืม ตากล้องตากล้องมือใหม่ ไปไอคิวได้ดอย
มา
ไอคิว มาทายอยู่ที่ดินติ
ดู
อืม เห็นบ่
เห็น
เห็น
โอ้โห
ตากล้องบ่ต้องเว้าที่ตากล้อง
แต่เราที่ว่า
เงียบๆติ
จะเงียบ
เอามา
โอ้โห
ดอยฝนตกดอยมาพี่ดอย โอ้เขา งามหลาย
มาเกี่ยวข้าวสวยเนี่ย ดอยมาเกี่ยวสวย นั่นนี่ รอบมีดอันเหรอ
เขางามเว้ย เขางามขนาด สัมหัวเข่านี่ ฝาก
โอ้ยฝากประเด็น
โอ้ฝนก็ตกพี่น้อง ต่อเลย
ฝากนะ
ได้ดอยทันแล้วสำดอยฝนตกแล้วดอย อ้อ
ไม่
ใส่คุบใส่คุบใส่คุบเออ ไปย่าง
นะ
ตอนดำมันบ่แม่นแนวนี้นะตอนดำนะ แล้วให้นึงได้ได้บัดนี้ คือเขาให้นี่ อู้ กินนะแม่
น้ำเดือนใส่งาม
ขี้ลักเนาะ
อ่ะอำต้องไงยาละนี่เนาะ
มาเจสิจ้านะมาเจเนาะ อาชีอัมไปกบมาทับไปบ่มอ
เรื่องอะไร
ยากันกิน
เน่มจ้า เอาเน่ก่อนดังวะ
โอ้เขาเนี่ย มาเห็นยังจัน บ่เฮียนมาจากจัน
มันร้อนแท้ เอากับเนื้อเราเสียง เอาถามดอยเนี่ย
ถ้าดอยไมแต่ให้ถ้าดอยนี่
คือเลยเปีย
เกี่ยวข้าวเป็นอยู่บ่จากจัน
เป็นเป็น
แกให้เบิ่งเบิ่ง
เอาเลยดักตี
รินเกี่ยวให้เบิ่ง
ถ้าในตัวตัว
เกี่ยวข้าวเมาเสร็จข้าวเมาอีก
ว่ายอดไปยอดตานั้นเปียเปียเปีย ไม่ได้เอ็มไม่ได้ ตาเอ็ระบุเกียละ
เกี่ยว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 เลยเกี่ยวเลย
ให้อันตะระบุเกีย เกียเออจะมาให้ อากระดัง
เราเกี่ยวมวยให้
như tôm tôm như vậy có
ตอนเกี่ยวกับตอนดำมันคือกันเนาะ
มันจะได้เออมันจะมา
มันบ่คือกัน
ง่ายง่ายมัน
ตอนดำนี่คือว่าแดด
อีหยังลูก
ฮาจอกซะละ
ช่างเปียกเห็นไหม ช่างเปียก
เกี่ยวเต้จักจัน โอ้จักจันบ่เห็นเกี่ยวซ้ำจักจัน
มาเละเท่เนาะ เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเอ็น
เบิ่งตาจักจันเกี่ยวข้าว เกี่ยวไว้เบิ่ง
ไม่
โซซิมือ
เป็นเสียงอะไร
<laughs> นี่คือคือไอลิไอลินนี่ไอลินนี่ไวนี่
จันไปรถ
<laughs>
ตะว่ามาว่ามาโอ้กันตะอะไรไปตะ ไปนี่มาไทย
เกี่ยวเลยบ่ต้องเลือก
เ
เฮ็ดข้าวเมา
เกี่ยวข้าวเมาถ้าอีไปกระลงแม่น่ะบึ้ง
ไปกระลงได้มาบึงไหน
ไปราไปกระลง อีนี่อำไป
ดอยเกี่ยวติดอย
มาเตือนไงจะมาหมกไง
ไอ้ดังรุกแม่ตะบอย
ยืนกันไอ้จะเมเจจะเมเจียวมาหมกไว้
ดอยเป็นหัวหน้าดอยเป็นนายหน้า
เกี่ยวไปนั่นนะ
เจียวจะมา
เนี่ยไม่เจอพยาไงไว้นี่มันนะ
อันนี้เราเกี่ยว
สำเร็จบัดนี้
เออ
รินจันแล้วเหรอวะ
แล้วแล้ว
แต่ให้เออ
ไปเกี่ยวข้าวเมา ไป
เออเจาะ
เกี่ยวมามาหมกไว้
ไปไปไป
เกี่ยวบ่ยืดนะ
ยาแก้วมันว่าเอ็น้ำปนังปนังเอเอ็น้ำปนังป
ไอ้ดะกูรายนะ
มา
นังตีโจ
ไปไป
มันยังไปยึดเจอฮะเลย
เกี่ยวหลายๆเด้อ
นะ
แกยังไม่ดอย
จังไม่ได้
เกี่ยว
เอตามน้ำปนังปนังเอเรเนี่ยดวงกุจนักเกิด
ไปพวกสามโตไป
นี่แล้วแต่จับ
เกี่ยวบ่ตอบเลย
บ่ตอบมาจะมัดไป
บ่ต้อม
ต้อมแล้วเมื่อแบกเลย
โอเค จอกไป
เอกเอเอ
มาแต่อีบ่ยึดจะบ่จักนำมันเล่มเอ
เจ็บปูนไปจะบ่จ้า
ตอมได้เสือเกี้ยว
เอาหน่วยเขียวๆเด้อ หน่วยเขียวๆจังแซ่บ เกี่ยวบอนบ่งามเขาว่า
บนได้
เด้ อีหยังจักจัน จักจัน จักปีเลยจักจันปีนี้
ปี
เบิ่งกล้องจักปีเลยบ่ได้ยินบางอย่าง เบิ่งกล้องนี่นะ
สิบปี
สิบปี โดยเบ่ย
ท่านไม่เดียว
นะสัมภาษณ์ใหม่โฮมซากะ คือว่าเกี่ยวดิบเธอเฮ็ดหยังนี่สิเฮ็ดหยัง เฮ็ดข้าวเมาบ่ตำข้าวเมาบ่ แม่นบ่จักจันเกี่ยวไวๆไวๆ
ไปเออ
เออเออเออเอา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 
เอะอะ ตัง
สาวรินเปิกหมวกสาวริน
บ่เปิด สวัสดีอาย
สาวรินอาย
ไอ้เกิด ไอ้เกิดผู้บ่าวไปที่ไหน
ตัวใดวะ
เอกเจ็ดเจ็ดสิบเอ
นี่นี่
อีดวง
เขาจ่าบ่เป็นตีต่ำ
อีเกินนี่
เอาเลยนะนี่
เอาเลย
พอดีนี่นี่
เดี๋ยวไอ้นี่พอดียุ่ม
พอดีมีน้ำนมนี่แซ่บนี่เออนี่นี่นี่
ไปแล้วก็ มันเกี่ยวสิ่งเดียว
เกี่ยวหมดเลย
เราจะไปซอยเอง
นี่ อันนี้สุกโพดแหละเอาไว้ เด้อ กินบ่แซ่บมันแข็ง ไปเกี่ยวข้าวต่อเฮา ใส่ ข้าวเมาหาอยู่ใส่ ขามเลยบ่เลิกดอกซำนี้ อืม บ่แม่นหมดไห้แล้วบ่นี่
mất
<laughs>
ไอ้สิตั้มบัดนี้
สุรินทร์จันทร์และต่ำ ด้านซะจะ หูไทยในแบบพยำซะ แล้วในใส่จันจะ โอ้ได้ลายเนาะ เห็ดข้าวเมาว่าจากจัน ตำข้าวเมาบ่ ตำใส่น้ำตาล โอ้เริ่มเห็นแสงตะเวนแล้ว บ่ายสอง ไปเมื่อ
เจฮะบอกเจเพียว
ไป
เรียนจัน
ไป
ไป
มาแบก
เขาเมา
ข้าวเมาอย่าลืม ตอนแรกมาตำ แบกเบิ้ง ปลาเมาเสร็จข้าวเมาข้าวเมา ทำนี่ ทำนี่บ่จักจัน สิมดบ่
ฉัน ไป
ไปเมื่อ แม่ดอย
เอาตุ๊ก เอาตุ๊ก
อย่าลืมมาจ้อจ้ะ โอ้สิได้กินข้าวเมาแหละ ข้าวเมาบ้านเฮา ตำข้าวเมา
ยังตีละชุก เออบุตรยักษ์แกไอ้
ป้านี่ ขั้นตอนการเฮ็ดข้าวเมา กะยุก่อนนวดมันก่อน
ตามจะนึง
รินจันต้องตำเด้อรินจันเด้อ อย่างลายโอ้อย่างลาย
ไปเออเอออาอี
เข้าใจละ ว่า ไปเมื่อเจนี่กับเจนี่ไปด้านกับด้าน
สายเนี่ยจะบ่ดังแล้วเด้อเลย กะลากะลาแก้วกะลาโยนกะ คอยกินข้าว โอ้มันติดเลย <laughs> มันติดปากเลย
เพื่อนเอ้ย
เฮ็ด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 
ถ้าต้องหูดแนวนี้ เอาหนวดมันบ่ออก
ไหนดอกนี่ โอ้
เราเพื่อเอละได้เข้าเจเอ็น
ผลงาน
มันบ่ออกแล้ว ผลงานที่ได้หับแบบนี้
เรียกให้ปะละมันเจนี่ไปไป
เออจะเกี่ยวมันเออมันจ่ายโอ้
เกี่ยวมาก
เกี่ยว
ยดี
กับเด็กตุ้ย
แก ให้เด้ให้เด้
ดีว่าติดดู
อู้ตำไปสร้างจากจัน
ฉันเข้าเรา
เบิ่งหน้าตาโอ้เหนียวคักเนาะ เอตำเตเอ
มาสิ
ตำอีกจันตำอีกตำตำไม่ตำไม่
เนยจัดการ
สริตก็
อู้ยังบ่บ่แหลก
ตู้ตู้ตะเตกันตะเต นะ จ๋ากัน
ตำเอาตำ
มันก็จะ
เอาจานเอาตำเตจัน
โอ้นะ
อืม
เอาไปไปจัว
แบบนี้เขาตำ
สเปรย์
เนื้อหน่อยจากกันเนาะ
ตำที่ดอย เฮ็ดกะแบบดีดี
อืม
อืม เอา
พอแล้ว
จ้างทายจุน
แล้วติดแล้วติดแล้ว
เกียด กรินเออ
อืม ค่ะตี
นี่แล้วแล้วเนาะ รินกับจักจันตำนี่กับเมา ลองกินโซ่บ้างจักจัน รอกินมันเลยรอไปกินเหรอ อ่อนคัก บ่เจ็บแขวเนาะ ว่าแล้ว
คือตัวนี้
เกี่ยวอ่อนๆ
จะเด้อ นี่แหละจือ
อันหนึ่ง ตานางมอง
แซ่บหมดเลย
เล่นตื้อจียายอาจิโนะตื้อ สัญญาไม่ตื้อ อาอาจิโนะ เจ็บ ตื้อจีปันตรงคนจะไปอยู่แล้ว